สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้จะเจอกันกับ DJ THOR REVIEWER กันอีกแล้วนะครับแหมวันนี้ต่อระกุลก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอนะครับเป็นการรีวิวครีมซองใน 7-Eleven นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับจะรีวิวแบรนด์ดังที่อยู่กับเรามานานนานนานมากนะครับผมแล้วก็ขายดิบขายดีใช้ดีนะครับผมมีพรีเซนเตอร์ดังนะครับผมเป็นคนที่ช่วยให้สินค้าตัวนี้นะครับเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนแต่ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเขาก็ดีไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับแถมหาซื้อก็ง่ายนะครับแล้วก็ยังทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสกันอีกด้วยวันนี้นำเสนอนะครับในส่วนของครีมซองของ พอนด์ส นั่นเองนะครับซึ่งเป็นครีมซองที่ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมากหนึ่งตัวเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเป็นครีมที่ให้ทั้งผิวขาวสว่างกระจ่างใสทำให้หน้าไม่มันนะครับผมแล้วก็ยังมีค่าป้องกันแสงแดดที่สูงเป็นที่น่าพอใจกันอีกด้วยนะครับนี่คือ พอนด์ส นะครับ พอนด์ ส ไวท์ บิวตี้ นะครับซึ่งก็มี SPF 30 นะครับผม PA บวกบวกบวกนะครับหลายคนที่นะครับใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้ามาตั้งแต่เยาว์วัยวัยรุ่นหนุ่มสาวรู้จักนะครับยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีขายดีมากนะครับแล้วก็ต่อระกุลก็นะครับใช้ตัวนี้มานานแล้วด้วยเหมือนกันเพื่อให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสและที่สำคัญตอนนี้เขามีการผสมนะครับส่วนผสมป้องกันแสงแดดเข้าไปสูงด้วยก็เลยทำให้เราย่นระยะเวลาในการทาครีมลงไปเยอะเลยนะครับเนื่องจากว่ามีส่วนผสมของทั้งสารนะครับที่ทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสและก็สารปกป้องแสงแดดนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของครีมตัวนี้กันดีกว่าครับ สำหรับครีมตัวนี้ก็คือ Pond's White Beauty Skin Perfecting Super Cream SPF 30 นั่นเองนะครับภาษาเทคโนโลยี Gluta Boost นะครับ boost ผิวให้กระจ่างใส รับรองด้วยสิทธิบัตรของสถาบันวิจัย Pond's ถือว่าเป็นครีมซองใหม่นะครับผมที่ทั้งช่วยลดจุดด่างดำรอยสิวให้ดูเลือนลง boost ผิว bright กระจ่างใสขึ้นและก็ทำให้ผิวดูดีโดยไม่ต้องแต่งหน้าเพิ่มสามารถโชว์หน้าสดได้อย่างมั่นใจนะครับส่วนผสมหลักๆเลยก็คือ Gluta Boost Essence นะครับเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซี10 เท่าช่วยลดเลือนจุดด่างดำรอยหมองคล้ำวิตามิน B3 นะครับช่วยจัดการความหมองคล้ำให้สดใสและก็ช่วยลดเลือนรูขุมขนให้ดูเล็กลง SPF 30 PA บวกบวกบวกช่วยป้องกันจุดด่างดำที่เกิดจากแสง UV กันนั่นเองครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อครีมกันดีกว่านะครับผมว่าเจ้าเนื้อครีมของ Pond's ตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับปกตินะครับในส่วนของ Pond's นะครับผมเนื้อครีมเนี่ยก็คือจะไม่มันมากๆอยู่แล้วนะครับเป็นอะไรที่ชอบมากมาตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นเลย นะนี่คือลักษณะของเนื้อครีมนะครับถ้าเกิดว่าทาลงบนผิวของเรา นี่นะครับ กลิ่นนะครับมันจะไม่แรงมากมันจะเป็นกลิ่นหอมๆอ่อนๆหอมๆแบบอ่อนหวาน นะครับ จริงๆก็เป็นครีมสำหรับยูนิเซ็กนะคือผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะครับและก็พอทาลงบน ผิวของเราแล้วเนี่ยนะครับสังเกตว่ามันจะดูสว่างกระจ่างใสขึ้นทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ นะครับ นี่เหมาะสำหรับคนที่นะครับอยากให้ผิวดูนะครับ สว่างกระจ่างใสแบบเป็นธรรมชาตินะครับแบบที่ไม่วอกไม่ลอยมากไม่เหมือนการแต่งหน้านะครับก็อาจจะทาครีมตัวนี้แค่ตัวเดียวแล้วก็สามารถออกไปไหนมาไหนได้เลย ตอนนี้มันเนียนหายไปแล้วนะครับผม นี่หอมมากๆเลย เดี๋ยวเรามาทาหน้ากันดีกว่าครับเพราะว่า นะครับเดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอกกันแล้วแล้วก็ แสงแดดเมืองไทยปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนก็คือร้อนร้อนร้อนนะครับมีร้อนมากกับร้อนน้อยแค่นั้นเอง <laughs> นะครับ ทาไปเลยฮะ ทาหน้าให้ทั่วนะครับเป็นประจำนะครับแล้วก็อย่าลืมที่บริเวณลำคอของเราทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอย่างที่บอกไป นะครับ ก็ถือว่าเป็นครีมที่ หอม สำหรับคุณผู้ชายที่อยากจะใช้ครีมตัวนี้นะครับผมก็สามารถจะใช้ได้นะผมว่าเพราะว่ามันไม่ทำให้วอกให้ลอยจนเกินไปนะครับทาไว้สักระยะหนึ่งมันจะมีการเซตตัวให้เข้ากับสภาพผิวของเรา เน้นที่บริเวณหลังใบหูด้วยนะครับเป็นอะไรที่ต้องดูแลแล้วก็เป็นส่วนที่ต้องเผชิญกับแสงแดดอยู่เป็นประจำ มันจะทำให้ลุคแบบดูแบบผิวดูอมชมพูดูมีสุขภาพดีครับถ้าเกิดว่าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เป็นยังไงบ้างครับวอกลอยหรือไม่ นี่ ปกติเวลาต่อระกุลใช้ครีมตัวนี้ก็จะใช้แบบเดี่ยวๆเลยนะครับผมแล้วก็ออกไปข้างนอกได้เลยแบบสบายใจช่วงเร่งรีบนะครับต้องรีบออกไปนะครับหรือว่าต้องการอยากจะดูแลผิวหน้าให้สว่างกระจ่างใสเป็นพิเศษและหลังจากใช้ครีมตัวนี้ก็สังเกตได้ว่า เรื่องของรอยสิวนะครับผมหรือว่าความหมองคล้ำเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดขึ้นกับผิวเลยถือว่าเป็นครีมที่ ให้ความสว่างกระจ่างใสกับผิวได้เป็นอย่างดีแต่ข้อแม้ก็คือว่าคุณต้องใช้มันอย่างต่อเนื่องมันถึงจะเห็นผลนะครับสำหรับใครที่อยากจะ ไปหาซื้อมาใช้กันนะครับผมก็เพียงเข้าร้านสะดวกซื้ออาจจะเป็น 7-Eleven หรือว่า Lotus Big C ก็ได้นะครับผมแล้วก็เลือกมาใช้กันนะครับ1ซองนะครับผมราคาไม่แพงซองละ15 บาทเท่านั้นเองแต่ว่าเขาจะมี2แบบนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของ ไวท์บิวตี้สีส้มเนี่ยนะครับผมก็จะมี SPF 30 คือสูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นซองสีชมพูแบบนี้นะครับผมก็จะมี SPF 15 นะครับกันแดดน้อยลงมาหน่อยก็เลือกใช้ได้ตามความต้องการของผิวหน้าของคุณนะครับแต่ขอบอกเลยว่าราคามันเท่ากันนะคือซองละ15 บาทเท่ากันนะครับผมที่ต่อตระกูลซื้อมานะครับผมก็อยากจะลองดูว่าเอ๊ะนะครับมันแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรจริงๆแล้วเนื้อครีมก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับแตกต่างกันก็คือว่า ค่า SPF ที่ใส่ไว้นะครับใน ครีมซองตัวนี้เท่านั้นที่แตกต่างกันนอกจากนั้นส่วนผสมอื่นๆก็คล้ายคลึงกันนะครับผมสิ่งที่อยากจะฝากและก็เน้นย้ำกันสำหรับใครที่ใช้ครีมซองตัวนี้นะครับผมหลายคนอาจจะเกิดอาการแพ้ได้เพราะฉะนั้นควรจะทดสอบนะครับก่อนที่นะครับจะใช้ด้วยการทาที่ใต้วงแขนทิ้งไว้1คืนแล้วก็ดูว่าแพ้หรือไม่อย่างไรนะครับหลายคนอาจจะใช้แล้วเป็นสิวเพิ่มมากขึ้นนั่นก็เป็นเพราะว่าคุณทำความสะอาดผิวหน้าไม่ได้ดีเพียงพอไม่ได้หมายความว่าต้องล้างหน้าหลายๆครั้งนะครับเพียงแต่ว่าแค่ไปหาคลีนซิ่งโลชั่นเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางมาใช้กันแค่นั้นเองนะครับก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องของสิวสิวอุดตันหรือว่าอาการแพ้อะไรต่างๆลงไปได้กันนั่นเองนะครับใครเป็นสาวกของครีมพอนด์บ้างเอ่ยเข้ามาคุยกันนะครับใช้ดีหรือไม่อย่างไรชอบหรือไม่ชอบอย่างไรใช้แล้วมีปัญหาอย่างไรเข้ามาคุยกันใต้คลิปนี้กันได้นะครับก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยฝากกันก็แล้วกันนะครับอยากจะมีผิวใสอยากลดเลือนริ้วรอยนะครับเรื่องของรอยสิวรอยหมองคล้ำอะไรต่างๆบนผิวหน้าแล้วก็ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดก็เลือกใช้ Pond's Beauty กันได้หาซื้อง่ายเป็นแบรนด์ยอดนิยมที่อยู่กับเรามานานนานนานมากๆต่อตระกูลก็ใช้เป็นประจำด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะนะครับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยวันนี้ต่อตระกูลสิทธิพรหมลาไปก่อนสวัสดีครับ